เอาออกมาแล้วกำนันเปิดเลยครับ สินำโชคให้ไผ่นั่นนะ
ร้านนิลพันธ์ ร้านนิลพันธ์ครับ 0950067528 เบอร์โทรนะครับ
บ้านหนองม่วง นิลพันธ์ครับถ่ายรูปไปครับ พยาบาลมาเบิ่งไว้นะบัตรที่หนึ่งครับวัวตัวที่หนึ่งตกที่บ้านหนองม่วง ไม่ มันมือนั่นไปขายพอดีบ้านหนองม่วง นะครับเอาเชิญครับ ผู้ใหญ่ชยันเสาสมภพหนองเทิง ครับ เป็นพยานนะ เอาพยาบาล
บ้านน้องม่วงกับบ้านน้องดูตัว เอา
หำพะนะ หำซื่อ089 695 4070หำซื่อๆพะนะป้าที่โทษครับ เอาให้พยาบาลได้บัตรจับไป ครับเป็นหลักฐานครับ ตัวที่สามเรียนเชิญผู้ใหญ่สุวัสดิ์แย้มกสม จากพระรานชัย
แม่พ่อได้แม่ พ่อแม่เด้อ
ครับเปิดเลยท่านพยาบาล
แล้วพ่อหามอีกเด้อ ไม่ได้พ่อเป็นตาเต้นจะมาเป็นตาโอ้ยใกล้ๆว่ากินมันตา
อำนาจ เพชรมี โทรศัพท์ 089 944 8125 คุณอำนาจเพชรมี ตบมือตะสวดได้เสียอำนาจนะเอาพี่บ้านถือไว้ ถ้าเป็นบรรลุจับแล้วเสร็จแล้วเนาะอาจารย์ก็พี่พัฒนาไม่ใช่นะครับ ตัวที่สี่ ผู้ใหญ่บ้านพรนิพาทุมมาจากบ้านขาวครับผู้ใหญ่บ้าน
ไอ้แม่จะรู้
บ้านเขาเด้อ เป็นผู้ใหญ่บ้านยุคใหม่ เปิดลาเปิด จะไปแปลหรอว่าเปิดนะสมบูรณ์คิดคักๆนี่สมบูรณ์นะ
เวลาเปิดไปเลยแม่
เสาสมภพ นายวิชัย เสาสมภพ
โอ้ยพ่อใหญ่มีชัยเสาสมภพ บ้านหนองเทิง เอาก็ได้บัดเนี่ย พยาบาลเมื่อนั้นไปขายกันแล้วไปโตกินอันนั่นอยู่ พยาบาลนะตัวที่สี่นะ ตัวที่ห้าตัวสุดท้าย โอ้ยใหญ่รุ่งทิพย์สังคมณีมา นั่น ยังมาลำเอียงจากของเอาสีฟ้าเด้อพะนะ ลูกขาอยู่ข้างล่างนี่พอยังแสวงไปหรอกดิ เอาเปิดไปละเอาเปิดเบิ้งไปเลย <laughs> ละพีพันธ์อุบล นามสกุลอุบล บ่แมน 098 280 2009ผู้ใหญ่บ้านเรือจับไปครับ หาโตมัดต่อไปนี่คณะกรรมการกสินำไปนำส่งจัดติดต่อประสานครับ